ไม่มี
เมื่อกี้มันครูถือออกมาไม่ใช่หรอ
แต่หนูวางไว้ตรงนี้ไม่เป็น
ฮะ
ฮะ
หรอ
ครูจะวางไว้ที่ไหน
เฮ้ยแต่เมื่อกี้ครูว่าครูหยิบมาแล้วนะ
ในกระเป๋ามีเปล่าครู ไม่มีเลยครูยังไม่ได้จับโทรศัพท์เลยอ่ะรู้อยู่ในรถครูดูก่อน
เออหรือว่าครูเล็กเอาไว้ในรถ
ไม่มีเลยครูไม่มีค่ะ เนี่ยไม่มีเลยครู
ไปดูในรถเมื่อกี้ครูเล็กคิดว่าครูเล็กวางไว้ที่โต๊ะ
ใช่ครูไปวางไว้ในรถเปล่ารีบอ่ะเอาถุงถึงมา
เดี๋ยวดูก่อน
ครูไปดูถุงหิ้วมาอีกใบหนึ่ง อยู่ในรถอะครู
แต่หนูวางไว้ให้ครู
ครูวางไว้ไหน โทรศัพท์ครูอ่ะ
พร้อมมากเลย พี่ ช่วยกัน
อ้าวแม่อันนี้มันมีอันนี้นะหนูก็ว่าทำไมเป็น
แล้วการเลือกเด็กรำเนี่ยคือก็ต้องดูเลยนะว่าผู้ปกครองเขาว่าสนับสนุนไหมอะไรไหม
ค่ะใช่ บางทีผู้ปกครองบางคนไม่ค่อยว่างไง
บางคนเขาไม่นี่เลยนะ
ต้องไปทำงานอะไร
เดี๋ยวหน่อยน้องอิ๋วลำนะ
อืม
ยาง
ยางครูก็ไม่ได้เอามาเลย
ไม่มา
หุ่นเท่ากันเลยนะสองคนนี่
เท่ากันเท่ากัน
ใช่ ต้องคัดไงคะครูเล็กคัด แล้วบังเอิญเป็นญาติกัน
ใช่บ้านใกล้กัน
ด้วย บอกว่าเขาเป็นญาติกันนะครูบอกเอาเลยดีเลย ได้ซ้อมด้วยกันด้วยอ่ะ
อยู่บ้าน
พี่พูดเหรอ
เขามาเป็น
ค่ะนั่นแหละ ปุ๊บปุ๊บปุ๊บไปเลย
เจ็บไหมลูก
ว้าว
น้องออมหน้าเขาเล็กหน้าเขาเล็กก็
ออกเลยดิ
หน้าเขา
หน้าเล็ก
รูปไอ้นี่รูปไข่กันไง
เออ หน้ารูปไข่
อันนี้ได้ไปหาพี่ชายบ้างไหมเนี่ย
ไปค่ะ
ไป อันนี้หน้าเหมือนพี่ชายเขานะเนี่ยคนนี้นี่
ใช่หน้าเหมือน
หน้าเหมือนอาร์มเลยนะ
อาร์มน่าจะอมยิ้ม
<laughs>
ค่ะ
เออ
เมื่อกี้เขาก็ลืมยิ้มกันบ้างแล้วครูเล็กก็คอยนี่เขาก็จะยิ้มทีนึง
ใช่ ต้องยิ้มน้องอิ๋วว่าเนี่ย
มีหวีไหมคะครูเล็กไม่มีหวี
รองเท้า
จะได้ฝากหน่อย
ไม่มีเลยครูมีแต่ดำๆยังไม่ได้ซักล้างเลย แม่ว่าจะล้างไม่ได้ล้างอันนี้รองเท้า รวบๆเอารวบเอาแค่นั้นก็ใช้ได้แล้วครูยางมีป่ะมี
เอาอย่างจะมี
อิ๋วพี่ออมสวยไหม
ค่ะ
อิ๋ว พี่ออมสวยป่ะ
พ่อลืมเรียกแม่เลย
ใช่หนูเนี่ยแหละ
เด็กก็บอกว่าแม่อยู่ข้างหลังครูเล็กก็
เนี่ยงี่เง่าคนเดียวแหละจะไปเล่นชิงช้าโหต้องไปนั่งเฝ้าเล่นชิงช้าแล้วตอนนี้ลืมดูลูกเลยโอ้โหชาไปตั้งแต่ตี
ได้แล้วลูก เอาอย่างนี้ไปก่อนนะเดี๋ยวครูเล็กดู
4
เดี๋ยวครูเล็กดูก่อนว่ามันมีหวีหลงเหลืออยู่ในนี้มั้งไหม
ค่ะ
ครูเล็กไม่ค่อยได้
นี่นะ
อยู่ในนี้มั้งไหม
ค่ะ
ครูเล็กไม่ค่อยได้
นี่นะมีครูเล็กครูเล็กมา
อ๋อนี่ไงนี่ไง
ไหนน้องอิ๋วใส่โอ้โห
โอ้โหอ๋อมันแขวนนะเขาฉีดสเปรย์ไว้หวีไม่
สวยกันเนอะ
ใช่ใช่เขาฉีดสเปรย์ไว้ลูก
ออกเลย เขาฉีดสเปรย์ไว้ได้แค่นี้
พี่ต้องไปสระผม
หนูไปก่อนลูกอ่ะเดี๋ยวคุณครู
เดี๋ยวคุณครูรอ
เขาแข่งกันรอ
คุณครูเขาไอ้นี่อยู่ใช่ปะเนี่ยเดี๋ยวหนูต้องมาช่วยครูเขียนอันเนี้ย เดี๋ยวครูสอนเพราะว่าเขาจะเอาด่วนป .4 อ่ะพอดีไอ้เจ้านี่เขามาอยู่คนเดียวเดี๋ยวครูเล็กพาเด็กไปก่อนนะคะ
อ๋อ เนาะ ค่ะค่ะ
เอาไปไหนแล้ว
โอ้
โอ้ไป
แม่แกะให้หน่อย
เดี๋ยวเอาคนละชุดเอาคนละชุดนี่ของใครอ่ะ
ของหนู
ของหนูอยู่ไหน
เนี่ย
ปนกันไปเลยก็ได้
ไม่ได้ค่ะแม่บน
ฮะ ไม่ปนเหรอ ว่าผอยิ้มแก้มปีเลย
<laughs>
ผอว่า
พอ
คุณเล็กเก่งคุณเล็ก
เออ
ซ้อมเก่งสวย
พอสมใหญ่เลยนะ
ผอชมใหญ่เลย อันนี้ของน้องอันนี้ของปาร์ตี้
ของหนู
ของหนูนี่ของปาร์ตี้ชุดหนึ่ง
เอากางเกงมา
นี่ของหนู
ใส่ส่งเลย
โอ้โหน้องอิ๋วน้องอิ๋วหันหน้ามาดิโอ้โหผมสวยเลย
ให้แกหัวเอาไว้ก่อนไม่อย่าไปทำเขาเข่าพังนะเนี่ยเขาบอกว่าอย่าดึงแรง
อ่า
เอาหมวกออกพ่อ
<laughs>
โอเค
เออ
พ่อหมวกออกเลยอะ จะใส่วิกให้พ่อ
เอามาไม่พอเลยนี่
จะใส่พ่อถอดหมวกออกเลยจะใส่วิกให้
ขายได้หลายล้านเลยเนี่ย
ฮะ
พ่อ
อะไร
ถอดหมวกออก
เพชร <laughs> ขายได้หลายล้านเลยเหรอ
ถอดหมวกออกไงจะใส่วิก
เรื่องคอกับแป๊บเดียวละ
ขายได้หลายล้านเลย
ได้หลายล้านเลย
10 ล้าน
10 ล้าน น้องออมนี่แต่งตัวขึ้นนะ
สวย
สวย
งานหน้าน้องอ๋อมก็ต้องรำอีกนะเนี่ย
หนูชอบรำหนูบอกครู
ครูเขาจองตัวไว้เลย
หนูบอกครูว่าหนูชอบรำครูก็เลยบอกแต่ครูตอบ เอวด้วย เอวความลงไปด้วย
นี่
น้องอิ๋ว น้องอิ๋ว น้องอิ๋ว
ใช่ใช่
เนี่ย
ประมาณนี้ใส่ที่ เป็นอย่างนี้
แปลงร่างแปลงร่าง
แปลงร่างแปลงโฉม
แปลงร่างแล้ว แปลงร่างจากนางฟ้าเป็นนางอะไร
เป็นนางมาร
<laughs> อ๋อม อิ๋ว พี่อ๋อมแปลงร่างจากนางฟ้าเป็นนางมาร <laughs> เออเข้าใจพูดนะ
ว่าพี่อ่อมเป็นนางมารด้วยเหรอ
ว่าพี่อ๋อมเป็นนางมารเหรอ นะโอ้แปลงร่างจากนางฟ้าเป็นนางมารอือหือ
ก็แอมเปลี่ยนชุดแล้วหนูก็ต้องเป็นนางมาร
โอ้พี่อ๋อมเปลี่ยนชุดแล้วจะ เปลี่ยนเป็นนางมารเลย
ใช่
โอ้
ถ้าแอมยังไม่เปลี่ยนชุดก็ยังเป็นนางฟ้าอยู่
เมียน นางมารอะไรจะสวยขนาดนี้
ไม่สวยเลย
เฮ้ยอิจฉาสิท่า
เอ้ย
เนี่ย อิจฉาสิท่าอิจฉาป่ะ ไม่อิจฉา เออแล้วพี่อ๋อมสวยป่ะ สวยป่ะอ่ะพูดจากใจพูดจากใจ สวยป่ะ พูดจากใจหน่อยสิ
ครูเจอหรือเปล่าเนี่ยฮะ
นะ
ครูเจอโทรศัพท์ครูที่ไหน
สวย
ไม่ใช่ว่าหายแล้วแม่
ฮะ
สวยครึ่งเดียว
หายมากเลย
อือหือสวยครึ่งเดียวอีก
จะไปหาที่ไหนใครจะเอาอ่ะ
โอ้ยแม่สวยเท่านี้
แล้วใครจะเอาโทรศัพท์ครู
สวยเท่าไหร่นะ
เท่านี้
ไหน สวยเท่านี้ หืมสวยน้อยจัง
เดี๋ยวตรงกลาง
อะไรนะ
ไม่สวยตรงกลางเฉย
<laughs> ถ้าน้องอิ๋วแต่งสวยกว่านี้ใช่ไหม
ไม่
อือหือ
ถ้าแอมแต่ง
เข้าข้างตัวเองชัด
ไม่ถ้าแอมแต่งเยอะยิ่งกว่านี้
ๆอ๋อ
แอมก็จะแอมสวย
ถ้าแต่งเยอะยิ่งกว่านี้อีก
ใช่
มันสวยอยู่
อ๋อสวยกว่านี้หรือว่าอะไร ฮะ
ครูนี่ครู
ฮะ
สวยกว่านี้เหรอ
ใช่
โอ
ยุ่งเล้ยนะเนี่ย
นะฮะแปลงร่างนะฮะจากนางฟ้าเป็นนางมาร
ทำผลงานที่สอง
น้องอิ๋วบอกอะ <laughs> น้องอิ๋วบอกว่าแปลงร่างจากนางฟ้าเป็นนางมารซะแล้ว
มันไม่มี
อืม
โอเค
อยากกลับบ้านแล้ว กลับได้ยัง อยากกลับบ้านแล้ว
ฮะ อ่ะแค่นี้แหละ
ครูนึงบอกว่าเขาจะให้
อ่ะน้องอ๋อมบ๊ายบายไป
ของขวัญวันเด็กอะ ฝากด้วยฝากให้ด้วย
น้องอ๋อมบ๊ายบายก่อนนะบ๊ายบายบ๊ายบาย FC ก่อน
FC ก่อนบ๊ายบาย FC ก่อนยิ้มหวานๆให้
บ๊ายบายก่อนดิ
FC หน่อย
สวยไหมคะ <laughs> อ่ะยิ้มหวานยิ้มหวานก่อนยิ้มหวานก่อน
ฝากกดอะไร
ยิ้มหวาน
อ่านมา
ยิ้มหวาน
บ๊ายบาย